สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับ ไปเที่ยวกันที่วัดจอมสวรรค์นะครับ วัดจอมสวรรค์นี้ตั้งอยู่ในส่วนของจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งห่างจาก ขนส่งของจังหวัดแพร่ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ เราสามารถที่จะเดินทางมาจาก ขนส่งแพร่โดยการเดินเท้ามาที่วัดจอมสวรรค์ได้นะครับ ซึ่งวัดจอมสวรรค์นี้ครับเป็นวัดที่เก่าแก่เก่าแก่ที่สุดวัดหนึ่งของจังหวัดแพร่นะครับ วัดจอมสวรรค์ตั้งมาประมาณ ห้าร้อย ปี ตั้งมาพร้อมกับ กบฏเงี้ยวที่ทำการก่อกบฏในจังหวัดแพร่ วัดจอมสวรรค์นะครับเลยมีการก่อสร้างแบบเงี้ยวหรือว่าก่อสร้างแบบชาวไทยใหญ่ ที่เขาได้มาอพยพแล้วก็พักอาศัยที่จังหวัดแพร่ในตัวเมืองแพร่ สมัยก่อนในตัวเมืองแพร่ครับเขาจะเรียกว่าเวียงโกไสซึ่งเวียงโกไสเนี่ยครับก็จะมีพวกกบฏเงี้ยวหรือว่าชาวไทยใหญ่ที่เขาอพยพมาจากในชวนของชนกลุ่มน้อยนะครับที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเขาได้มาทำการสร้างวัดจอมสวรรค์ ซึ่งสมัยก่อนวัดจอมสวรรค์นี้นะครับจะเป็นป่ารกร้างแล้วก็ไม่มีถนนผ่านมาแต่อย่างใดเลยจะมีเฉพาะในส่วนของชาวไทยใหญ่นะครับที่เขามาอาศัยอยู่ ประติมากรรมของวัดนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับพม่าในสมัยก่อนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนทุกคนเข้าไปดูข้างในนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปครับประติมากรรมในการสร้างของวัดจอมสวรรค์นี้จะเป็นการสร้างแบบสมัยไทยใหญ่ ไทยใหญ่คืออะไร ไทยใหญ่ก็คือชาวพื้นเมืองสมัยก่อนที่อพยพมาจาก ประเทศไทยตามตะเข็บชายแดนของประเทศไทยตรงภาคเหนือครับ พม่าก็ไม่ใช่นะครับคนไทยก็ไม่ใช่ เขาก็ยังไม่ได้สิทธิ์ในการเป็นคนไทย เขาก็เลยทำการอพยพสมัยก่อนนะครับ เขาอพยพมาได้ง่ายมาก ดังนั้นนะครับพื้นที่นี้ก็จะมีชาวไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในส่วนของจังหวัดแพร่นี้ค่อนข้างมาก เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้าไปดูข้างในนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้าของวัดจอมสวรรค์นะครับ สังเกตดูด้านหน้าของวัดจอมสวรรค์เนี่ยครับทุกคนก็จะมีต้นไม้ที่เยอะแยะมากเลยครับ ต้นไม้เพราะว่าสมัยก่อนที่นี่เขาเป็นป่ารกร้างครับ เป็นป่ารกร้าง ไม่มีถนนตัดผ่าน แล้วก็มีแม่น้ำลำธาร สังเกตดูวัดตรงนี้ครับ ประติมากรรมในการสร้างวัดที่นี่เขาบอกว่าจะสร้างเหมือนคล้ายๆกับชนพม่าเลย ชนกลุ่มน้อยเลย แล้วทีเนี้ยครับ หลังคาของวัดเนี่ยก็เป็นชั้นๆไม่เหมือนกับวัดของประเทศไทยที่เราเคยเห็นตามพื้นที่ต่างๆหรือว่าหมู่บ้านของเราอันนี้จะเป็นวัดที่มีการสร้างด้วยไม้สักแท้ทั้งหลังเลยนะครับทุกคนก่อนเข้ามาในวัดนะครับด้านหน้าวัดก็จะมีเจดีย์องค์ใหญ่ซึ่งประดิษฐานพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าในสมัยก่อนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้ามาชมเจดีย์กันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปในวัดเรามาไหว้เจดีย์กันก่อนเขาบอกว่าสร้างขึ้นก่อนรัชกาลที่ห้าด้วยนะครับก่อนหน้าอีกก่อนยาวนานมากสังเกตดูตรงนี้นะครับประติมากรรมในการสร้างอ่ะจะเป็นคล้ายๆกับวัดพม่าที่ผสมผสานล้านนาสมัยก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปในวิหารกันซึ่งเขาว่าวัดจอมสวรรค์เนี่ยวิหารโบสถ์กุฏิจะอยู่ในที่เดียวเลยนะครับจะอยู่ในพื้นที่ที่เดียวจะไม่มีการแบ่งด้านหน้าทางเข้าของวิหารของศาลานะครับซึ่งก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนจากชาวบ้านที่คุณยายที่ดูแลวัดตรงนี้ครับส่วนนักท่องเที่ยวท่านไหนที่ใส่ชุดเสื้อผ้าที่ไม่รัดกุมนะครับทางวัดก็มีผ้าถุงไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้มาใช้บริการนะครับแต่ที่สำคัญในการมาเที่ยววัดนะผมคิดว่าทุกคนน่าจะใส่ชุดที่รัดกุมเข้ามาเนาะเพราะมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่สำคัญของชาวพุทธนะครับเขาบอกว่าด้านในโบสถ์พระวิหารตรงนี้สร้างด้วยไม้สักทั้งหลังเลยสังเกตดูประตูตรงนี้นะครับเป็นไม้สักนะครับทุกคนเป็นไม้สักทั้งหลังเลยนะฮะทุกคนวัดนี้ร่มรื่นมากที่สำคัญวัดนี้จะมีพระอาจารย์ที่เขาดูแลที่เขาจำพรรษาอยู่ที่เนี่ยครับมีรูปเดียวเองนะครับสังเกตในการตกแต่งนะครับนี่ก็จะเป็นตุงนะเขาเรียกว่าตุงในการตกแต่งตุงภาคเหนือมีหลายมีหลายแบบนะครับอันนี้เป็นตุงตกแต่งของชาวล้านนานี่ครับหลวงพ่อจอมสวรรค์นะครับสังเกตดูด้านบนทุกคน อะอย่างที่ผมบอกทุกคนนะครับ วัดนี้ก็จะเป็นโบสถ์เป็นกุฏิเป็นวิหารอยู่ในที่เดียวกันเลยครับสังเกตดูตรงข้างๆข้างๆพระพุทธรูปตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏินะครับทุกคนตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยผมไม่กล้าจะพูดเสียงดังเลยเพื่อนๆอาจจะได้ยินผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มาอีกด้านหนึ่งของวิหารหรือว่าอีกด้านหนึ่งของพระพุทธรูปอะครับ ก็จะเป็นการจัดพิพิธภัณฑ์ รูปภาพเนี่ยครับทุกคนสังเกตดูรูปภาพตรงนี้นะครับ เนี่ยครับภาพวาดของชาวไทยใหญ่นะเนี่ย แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นมันชื่อว่าอะไรผมจำชื่อไม่ได้นะครับรูปนี้ ทุกครั้งที่มีการแสดงของชาวไทยใหญ่ก็จะมีเนี่ย มีเด็กผู้หญิงที่มี ปีกอยู่ข้างหลังแล้วก็มีตัวเนี้ยฟุ้งๆอยู่ตรงนี้ครับทุกครั้งเลยที่ผมที่เขาแสดงนะผมก็มาเห็นนะ แต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับทุกคน แล้วที่สำคัญนะครับวัดสวรรค์นิเวศอ่ะ เป็นวัดที่อยู่ในโซนภาคใต้ของจังหวัดแพร่ซึ่งจะห่างจากตัวเมืองสมัยก่อนที่เขาเรียกว่าประตูเมืองของเมืองแพร่เป็นวัดที่อยู่ ด้านหลังสุดของประตูเมืองอ่ะซึ่งก็จะไม่ค่อยมีใครได้มาสักการะวัดนี้นะสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับทุกคนอันนี้เป็นประติมากรรมในส่วนของ พระพุทธรูปที่อยู่ในประเทศเมียนมานะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับอันนี้คือเขาเรียกว่าพ่อจองนันทาชาวไทยใหญ่ก็เป็น ชาวบ้านผู้มีอิทธิพลสมัยก่อนนะครับเป็นคนที่สร้างวัด จอมสวรรค์นี้ขึ้นมานะครับทุกคน สังเกตดูพื้นตรงนี้นะครับเป็นพื้นไม้สัก สวยมากทุกคนสวยมากอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะครับอยากให้คนได้มาเที่ยว ปะเดี๋ยวเราออกไป ดูด้านนอกของวัดจอมสวรรค์นะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับปะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูด้านหลังของวัดจอมสวรรค์นะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างผมคิดว่าน่าจะมีอีกเยอะเลยนะครับสังเกตดูตรงนี้ครับทุกคน ป่าไม้เยอะมาก เยอะจริงๆ นี่ครับ ทุกคนครับผมลืมบอกไปด้านข้างของวัดจอมสวรรค์นี้เขาก็จะมีพวก ที่เขาบูชาเรื่องของพระกัน เขาเรียกว่าอะไรบูชาพระพุทธรูปไหมผมก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูนะครับ นี่ครับทุกคน เรามา ถึงกันที่ด้านข้างของวัดจอมสวรรค์ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เช่าบูชาพระที่เขาที่เซียนพระอะครับเขามาทำการซื้อขายบูชากันที่นี่นะครับก็จะมีหลายๆเซียนพระที่เขามาจัดตั้งแผง ร้านค้าก่อนที่เราจะกลับ ไปดูวัด สวรรค์นิเวศ ผมจะพาเพื่อนมาดูจุดไฮไลท์ของวัดจอมสวรรค์ก่อนจะเป็นด้านหลังสุดเลยภาคเหนือเขาจะนับถือผีปู่ย่ากันนะครับ นี่ใครมาวัดจอมสวรรค์ก็เรียนเชิญมาด้านหลังด้วยนะครับมากราบไหว้ท่านเพื่อเป็นสิริมงคลกันก่อนนะครับ มาเที่ยววัดจอมสวรรค์แล้ว อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอ้อมมาด้านหลังเพื่อทำการกราบไหว้ท่านเป็นสิริมงคล แล้วก็ค่อยกลับไป หรือว่าค่อยไปเที่ยวสถานที่ที่อื่นอีกนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือว่าเป็นกำลังใจในการทำงานของผมในการหาคลิปสถานที่ท่องเที่ยวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ